ครับพี่น้อง FC สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิง แปลง ปลูกผักปลูกไม้เนาะครับเนาะ หลานสาว มาเยี่ยมมายามถามข่าวเบิ่งว่ามันเฮ็ดหยัง สร้างหยังแหน่ โอ้กล้วยสมมติจะสั่งแท้ กล้วยสองตัวจะสั่งแท้นี่ โอ้แม่ทั้งสองตัวตัวนี่ โอ้มันเฮ็ดคักเลยตัวนี่ อันนี้บ่แม่นปลูกก็กินคือผมเลยครับเด้ออันนี้ปลูก ไว้ขาย ปลูกเพื่อขายนะพี่น้องเนาะ โอ้เฮ็ด แบบดีดีตัวนี่ น้อยน้อยน้อย น้อย ปิดเพลงก่อน ปิดเพลงปิดเพลงให้หน่อย จังฟัง พอกับมักอยู่เนี่ยนี่แต่ว่า มันเข้าในคลิปบ่ได้ โอ้ย เอาอยู่จักมือแล้วหน่อยนี่
18
18 วันแล้ว
แม่น ถ้าได้25มื้อมันสิออกดอก
ออกดอก อันนี้นั่น มีหยังบ่หลังจากปลูกมันเกิดแล้วเฮามีการตัด หักอันตัดไอ้ยอดมันออกบ่
บ่บ่
บ่ตัดแม่นบ่
แม่น
แล้วมะเขือเทศเด้เขือเทศพันธุ์หยังบาดนี่
เทพประทานพร
เทพประทานพร อายุการเก็บเกี่ยวหลายมันเด้
65 วัน
65 เดือนก็หามือเนาะโอ้2 เดือนก็หามือ โอ้ ได้คนงานมาใส่สัน
คนงานมันจะขึ้นของโซ่
โอ้คือหมกโซ่โอ้ คนงาน เสือกับบ่ใส่ โอ้ โอ้มันเฮ็ดจริงๆจังๆอยู่ตัวนี่ แล้วอันนั้นบักแตงนี่อีกจักมือจักเสียนได้เก็บหน่อย
แตงนั้น45 มื้อคือได้ผลผลิต
45 มื้อเดี๋ยวนี้ได้18 มื้อแม่นบ่ บานี้เฮ็ดนี่ จักขุมทั้งหมดทั้งจักหลุมนี่เฮ็ดไว้นี่ ได้นับอยู่บ่
บ่กะประมาณบ่ได้
กะประมาณบ่ได้ ผ้ายางนี่เปลี่ยนใหม่ซุปีแม่นบ่
แม่น
ผ้ายางจ๋อนี่อันเขาจ๋อมาให้หรือจ๋อเอง
เขาเจาะมาให้40 เส้นเฮาสั่งเขามันมีตามเฮาต้องการมี40มี50แต่ว่าเฮาต้องการ40
เออบักแตงกับ40คือกัน
แม่น
อ๋อ40 เส้น
เฮาเสือกเฮานั่นนะลุง
เอาตะข่ายนั่นนี่คือกันแม่นบ่
บ่เสือกอันเสือกไนล่อนก็ได้ฟางก็ได้อิหยังก็ได้ที่มันเป็นดึงเป็นเท้าเป็นเท้า
บัดนี้ตัวไปเบิ่งมาแต่ไสบัดนี้
เอาพ่อใหญ่พวนพ่อเฒ่าลุงหลอดได้ให้วีซ่ามา
บ่โอ้มาแต่ภาคใต้พุ่นน่ะ
แต่ลุงหลอดมาผ้าเฮ็ดแต่กี้นั่นเด้ขอยก็จื้อไว้ บ่ได้ฉีดยาหยังเก็บเมื่อคืนเห็นบ่เก็บนอนดึกก็บ่ได้นอน
โอ้โอ
บ่ได้ใส่บาตรเลย
้ บ่ได้ใส่หวานสยายามมื้อคืนน่ะมาเก็บหนอน
แม่น
บักแตงนี่ก็หนอนหลายแม่นบ่
แม่นเบิ่งที่ยอดมัน
โอ้ บ่ต้องบ่ฉีดยาพี่น้อง อาศัยว่ายามคืนเนี่ยไต่โคมมา มาหาเก็บตัวหนอน มันขึ้นมาจากดินแม่นบ่น้อย
แม่น
โอ้
เกิดขึ้นโดยธรรมชาติมัน
โอ้
เฮาสิไปใส่ยาจั่งใดงัวควายเฮาก็อยู่คนก็อยู่
แม่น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 อยู่ดอก
สิ่งแวดล้อมเฮา
เออ ใส่ยาบ่ได้เพราะว่างัวควายมันอยู่นำเฮาอยู่
เฮาก็ใส่
เออ
ระบบปลอดภัยในเจ้าของ
ก็ถือว่า ดูแลผู้บริโภคนำคำนึงถึงผู้บริโภคนำโอ้เก่ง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  เบิ่งเอาพี่น้องเฮ็ดเพื่อการค้าคักๆเด้พี่น้อง ถ้าสมมติว่ามันออกดอกออกผลมาได้นี่ได้หน่วยเกมานั่นแปลงนี่สิได้อยู่ประมาณจักกิโล 1 2 3 4 5 5แถวนี่
หาแถวนี่บ่300 โลพู้นแหล้ว
300 โล
แต่ละมื้อเด้แต่ละมื้อเด้
ขายกิโลจักบาท
ว่างหัน
แต่ละมื้อ
แต่ละมื้อเด้นี่
300 โล
บ่แม่นเที่ยเดียวเด้ทุกวัน
ทุกวันวันละ300 โล แล้วนี่ขายกิโลจักบาทปะเนี่ย
อันตามตลาดคือลงตามตลาดคันตลาด10 บาทก็ขาย10ตลาด8 บาทก็ขาย8 13ก็ขาย 13
30เป็น 30 3,000มื้อละ3,000
เฮาต้องเอาอันราคาตลาด
เอ
มาประเมินเพราะว่าเฮาเว้ามื้อนี้เฮาขาย10
อ
บาทมื้ออื่นอาจ12มื้อฮื้ออาจ4 บาท 6 บาท
เอ อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เนี่ย
เออเข้าใจเข้าใจ
ตลาดเพราะว่าเฮาส่งแม่ค้าดี
แต่มื้อเช้าไปจักบาทหน่อย
มื้อเช้าไป6 บาท
ไป6 บาทโอ้3 6 18 1,800ก็ถือว่าโอเคเนาะ
แม่น
พออยู่ได้
ได้
เออบ่ว่าพออยู่ได้ดอกได้ดีอีหลีนั่นล่ะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้จ้างค่าแรงเด้เฮาใช้แรง
ระบบน้ำนี่โซลาร์เซลล์หรือไฟฟ้า
อัน ไดอัดน้ำหยดนี่ไฟฟ้า แต่ระบบน้ำนี่เป็นโซลาร์เซลล์ ผู้ใดมีโซลาร์เซลล์แฮงดี แต่อยู่นี่นั่นบ่มีโซลาร์เซลล์ แต่ว่าท่งนั้นมี
ตรงนี้ใส่ไฟฟ้าเนาะ ใส่ไดไฟฟ้าเนาะ
ตัวนี้ไฟฟ้า เพราะว่าคันผู้ใดมีโซลาร์เซลล์นั่นก็โอเคแล้ว แฮงดีจ้ะ
ครับ สำหรับแปลงนี้ก็เป็นแปลงเตรียมแปลงเนาะครับเนาะ เตรียมแปลงไว้ปลูกบักแตง เตรียมแปลงเนาะครับเนาะ อันนี้ก็หลังจากเฮ็ดยกร่องแล้ว ก็เอาพลาสติกดำมาคลุม คลุมแล้วบาดนี้ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นสายน้ำพุ่ง สายน้ำพุ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นสายน้ำพุ่ง สายน้ำหยดว่าซั่นว่า ตัวนี้เป็นสายน้ำหยดเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นการลงทุนเพื่อการค้าพี่น้อง เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก บ่ให้ว่างเว้นจากการทำนา จากการ หลังจากเฮ็ดนาแล้วก็พากันมาปลูกผักปลูกบักแตง เขือเทศ นี่ระบบน้ำพุ่งพี่น้อง ระบบน้ำพุ่ง โอ้ ระบบน้ำพุ่ง โอ้ ดีเว้ยเนี่ยนี่ น้อยน้อยน้อย สายน้ำพุ่งนี่จักบาทน้อย
520
ยาวปานใด
400 เมตร
400 เมตร
แม่น
400 เมตรนี่ 500 แม่นบ่
520 บาท
400 เมตร 500
520 บาท
520 บาท 400 เมตร ปะโทษ ซื้อทีเดียวก็พอตัวนี้
ซื้อปีหนึ่งก็ได้ประมาณอยู่ 5 ปีมันเก็บได้
อ๋อ สายน้ำพุ่งพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา โอ้ย หัวสมองคนเนาะพี่น้องเนาะ มันก็แล้วไวตัวคันสายน้ำพุ่งแนวนี้ ดีดีดีพี่น้อง ดีดี สายน้ำพุ่งอย่างดีเลย อันนี้เป็นหอมแดงพี่น้อง หอมแดง หลังจากแถวนี้มันเปียกแล้ว เฮาก็เอาเปลี่ยนมาเป็นทางนี้เนาะมันน้อย
แม่น
อันนี้ นี่คือ หลังจากมันเปียกเนาะ สมมุติว่ามันเปียกเนาะครับเนาะ มันเปียกมันพอแล้ว เฮาก็มาเปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้มันก็ไปพี่น้อง พุ่งขึ้น โอ้ เข้าท่า เข้าท่า สายน้ำพุ่ง มันใช้ได้ 5 ปีแม่นบ่น้อย อายุ หรือหลายกว่านั้น
อันขึ้นอยู่กับความจัดเก็บของเฮา เฮาเก็บดี เฮาเก็บดีมันจะได้หลายปี เฮาซื้อเทื่อเดียวก็บ่ได้ซื้อทุกปี
เพราะว่าเฮ็ดหลายแนวนี้ เฮาก็ต้องใส่เครื่องทุ่นแรงพี่น้อง ใส่เครื่องทุ่นแรง เฮาก็บ่ต้องมาหดมาเสียเวลาหด บ่ต้องเสียเวลาหดว่าฉีดอีหยัง ใส่สายน้ำพุสำบายดีพี่น้อง โอ้เข้าท่าเข้าท่า อันนี้ได้สองแปลงเนาะนี่เนาะ หรือได้แปลงเดียวสองแปลง
สามแปลงก็ได้
เออสามแปลง
มันอยู่กับเฮา
ทางนี้สิเป็นคะน้าพี่น้องเป็นคะน้าตัวนี้ ลองเปิดเบิ่ง
ไปอีกแล้วโอ้
โอ้เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า เป็นคะน้าเป็นหอมแดง ทางนี้ก็มีพี่น้องโอ้ย ตาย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  โอ้ พุ่นก็มีพุ่นพี่น้องพุ่นก็มีอีกปาดโท ปาด เฒ่าแก่หอมแดงครับตัวนี้ แล้ววันนี้อัน เฮาใส่ปุ๋ยหยังแน่นอน
ปุ๋ย15 15ตา15 15ยี่ห้อหยังก็ได้บ่ระบุ
แล้ววันนี้ขี้ฝุ่นขี้ฝอยได้บ่เนี่ยขี้ไก่
ขี้ควายขี้งัวขี้ไก่ขึ้นอยู่กับเฮาสิหาได้
เออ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 
ขี้ควายก็ได้ขี้งัวบ้านเฮาก็ได้เฮามีเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาก็บ่ต้องซื้อ ขี้ฝุ่น
ลดต้นทุนลงไปเนาะ
แม่น
เออโอ้ยสะฟอมนี่ก็
เอาท่วมหัวก็ได้จมหุ่น
บ่ โอ้แม่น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  โอ้เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
บ่แม่น
พันหอมแดงพี่น้อง นางหอมนี่เอามาใส่นาง
พันจงไว้แต่ปีกายพู้นแหล้วเอาพัน
ของเป็นของเจ้าของแม่นบ่เออจงไว้แต่ปีกาย
แม่น
จงไว้แบบหลายนะ
ม่วนเฮาขายเฮาก็ขายไปส่วนหนึ่งม่วนเฮาจงไว้เฮ็ดพันธุ์เฮาก็จงไว้เป็นส่วนหนึ่ง
เออ ประหยัดดีเนาะเฮาบ่ต้องซื้อ หัวพันธุ์มัน แล้วบัดนี้อันม้วนนี้เด้บัดนี้วัสดุม้วนนี้เด้เอามาแต่ไสซื้อมาแต่ไส
ซื้อมาแต่อุบลวัสดุ
อุบลวัสดุ ขอท่า
ก็ว่าที่